ฝันว่าตัวเองเป็นบ้า คำทำนาย คุณจะได้รับโชคลาภจากการงานหรือการค้า จะมีผู้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์ และจะทำอะไรก็ได้สมความปรารถนา ยิ่งถ้าผู้มีฝันตำแหน่งหน้าที่ปกครองคน ก็จะยิ่งมีอำนาจมากขึ้น ดวงความรัก คนโสดจับพลัดจับผลูอาจได้เพื่อนรู้ใจมาเป็นแฟน คนที่เป็นแฟนกันมานานจะมีปัญหาเรื่องการมีคนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ ดวงการงานการเงิน ช่วงนี้คุณจะใช้จ่ายมากไปสักนิดในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ควรเก็บๆไว้บ้าง คุณจะได้รับความเชื่อถือหรือยอมรับในผลงานจากหัวหน้าและผู้ร่วมงานคนอื่นๆ และจะมีเพศตรงข้ามมาชวนทำธุรกิจหรือลงทุนร่วมกัน ซึ่งถ้าคุณร่วมธุรกิจกันแล้วจะมีความเจริญก้าวหน้าดี เลขเด็ดเลขมงคล 26 29 326 329 296